เป็นหัวหน้าคนเนี่ยทำอะไรก็ผิดนะไล่ลูกน้องออกก็ผิด เก็บลูกน้องฝีมือกระจอกไว้ก็ยิ่งผิดเลย แล้วทำยังไงดี เดี๋ยวเล่าเรื่องจริงให้ฟังเลย อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในออฟฟิศพี่เนาะมีน้องอยู่คนหนึ่งเนี่ย performance ในการทำงานเนี่ยถือว่ากลางๆ ไม่ได้ดี แต่ก็ไม่ได้แย่นึกออกปะเออก็มีคนคอมเมนต์รู้สึกว่าแบบเออ KPI มันไม่ดีนะเนี่ยมันได้แค่แบบแค่ pass อะไม่ได้ได้กู๊ดเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีการคุยกันเนาะก็กลายเป็นว่าการที่เราเนี่ยจะเอาคนคนหนึ่งที่เขา performance ธรรมดาไว้เนี่ยก็ต้องมีการคุยกัน ว่าวันนี้เราคาดหวังอะไรในตัวเขา ถ้าเราคาดหวังให้เขางานแบบ very good ก็ต้องขยับขึ้นไปนึกออกป่ะแต่ถ้าไม่ขยับขึ้นไปเลย ก็ต้องคุยกันว่าเออ ให้เวลา 4 เดือน 3 เดือนนะในการที่ขยับผลงานตัวเองเนี่ยให้มันดีขึ้น เพราะในธุรกิจของพี่อ่ะมันโกหกไม่ได้เว้ยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะเนื้องานมันออกมาดีหรือว่าไม่ดีนึกออกไหมเพราะงั้นเนี่ยใครเคยเจอหัวหน้าเนี่ยเก็บเอาไว้เพราะสงสาร หรือว่าไล่ออกเพราะหมั่นไส้เนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ